ร้าน EEEE Store ตอนนี้นะครับมีบริการ map Anime Vanguard เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเป็นในส่วนของ ID ไก่เพชรและบริการรับฟาร์มเพชรครับ ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหา game pass map anime defenders อยู่ทางเราก็มีเช่นกัน ตอนนี้นะครับคุณสามารถใส่โค้ด NAMSOM_CH เพื่อรับคูปองส่วนลดพิเศษได้ ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ map anime reborn นะครับก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยจะใช้ชื่ออัปเดตว่าอัปเดต2 part 1นะครับ โดยสิ่งที่เพิ่มเข้ามาที่เป็นไฮไลท์นะครับก็จะเป็นในส่วนของด่าน Raid นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันดีกว่าครับ ตอนนี้มีโค้ดเข้ามาใหม่ 3 โค้ดแล้วก็โค้ดตอนประกาศอัปเดตนะครับอีก 2 โค้ด โค้ดแรกนะครับก็จะเป็น Black Friday นี้เลย เรากด redeem ไปครับ ก็จะได้เป็น Red Ticket นะครับ gem แล้วก็ตัว Trade Crystal โค้ดต่อไปครับก็จะเป็นโค้ด Dungeon นะครับ เป็นตกใจแล้วก็ Dungeon นั่นเอง ก็ได้เป็นตัวของเพชร500 เม็ดแล้วก็ Trade Crystal 5 อัน โค้ดต่อไปครับเป็น Sorry for Delay ครับ ก็มี delay ก่อนหน้านี้ตอนอัปเดตนะครับ เลยได้มาอีก5 Trade Crystal ถือว่าให้เยอะมากๆเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูด่าน Raid เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตู้ดีกว่าครับ ตู้เนี่ยมีการเพิ่มตัวละคร unit ใหม่เข้ามานะครับ จะเป็นจากเรื่อง Black Clover นั่นเอง และส่วน Raid ก็จะเป็น Raid Black Clover ด้วยเช่นกัน โดยตอนนี้ครับตู้ที่ผมอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นตู้ของลักนะครับพอผมจะขึ้นภาพนะครับว่ามีตู้อะไรเข้ามาบ้างครับ unit ที่เพิ่มเข้าใหม่ก็จะมี 6 ตัวครับ มีตัว Secret ด้วยที่อยู่ใน Raid นั่นเอง ตัวละครใหม่ครับก็จะมีแอสตาครับ มียูโนะครับ มียามิครับ ก็จะมี unit ทั้งหมด 4 ตัวนะครับที่มาจาก banner นั่นเอง ก็เมื่อเรามาดูตรงใน Raid นะครับ เรามาคุยตรง shop ตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่ามันมีตัวละครอะไรที่เข้ามาบ้างในของ Black Clover นะครับ ก็แอสตาลักยามินะครับ แล้วก็ยูโนะแล้วก็ unit Secret นะครับก็จะเป็นในตัวของมาร์สนั่นเองครับ ก็รูปในเกมก็จะเป็นรูปนี้นะครับ เมื่อเราเดินมาครับเราสามารถเข้าห้อง Raid แบบสร้างได้เลยปกติ ก็จะเป็นระดับความยาก Raid นะครับ มีทั้งหมด 6 act นะครับ เป็นเหมือน story เลย โดยที่จะมีทั้งหมด 20 wave นั่นเองครับ ก็จะมีเป็นตัว Star Challenge นะครับ เหมือนกับใน story เลยครับ อย่างเช่นอันนี้วางตัวละครธาตุมืด 3 ตัวนะครับ แล้วก็จบ wave สุดท้ายนะครับใน 60 วินั่นเอง ก็ในด่านเนี่ยก็จะได้ทั้งเพชรนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ตัวละคร Secret อย่างที่ผมบอกไปนั่นเอง และยิ่งด่านสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอกาสที่จะได้เนี่ยก็จะสูงขึ้นด้วยเช่นกัน ก็มีเป็นตัวกรีมัวตัวนี้นะครับที่เป็นไอเทมสำหรับแลกของนั่นเอง ก็คุณจะเอามาแลกนะครับเป็นตัวของ EVO นะครับ ตัวของกุญแจก็ได้ครับ แล้วก็เป็นตัวของ Trade Crystal ที่มีถึง 50 อันเลย นอกจากนี้นะครับ Battle Pass เนี่ยก็มีการเพิ่มเลเวลเข้ามานะครับ จากตัน 25 นะครับตอนนี้ก็เป็นตัน 50 แล้ว และ unit อีกตัวหนึ่งครับที่เป็นตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยก็คือตัวของนานามินั่นเองครับ ก็จะเป็นตัวละคร Battle Pass เลเวล50 นั่นเองเราก็จะมีระบบใหม่นะครับก็คือระบบสัตว์ขี่นั่นเองครับ ตรงนี้พอคุณเราวิ่งมาเนี่ยครับก็จะมีเป็นตัวของสัตว์ขี่นะครับให้ขายให้เรา ก็อันนี้ผมซื้อมาแล้ว อันนี้ถูกสุดแล้ว ก็เวลาเราใส่เนี่ยครับมันก็จะเป็นแบบติดกับตัวละครเราไปเลยครับ มันจะเป็นแอนิเมชันรวมไปเลย ก็คุณจะเห็นว่าความเร็วเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเลยครับ อันนี้เป็นอันที่ราคาถูกนะครับ เมื่อคุณมาดูเนี่ยครับก็จะเห็นว่ามันมีstat ที่ไม่เท่ากันครับ acceleration ครับก็คืออัตราการเร่งครับก็คือแบบตอนเราออกตัวเนี่ยแบบ1 2 3เนี่ยมันจะเป็น max speed นะครับ ยิ่งอัตราการเร่งสูงเนี่ยตอนกด W ค้างเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ อันไหนก็ max speed นะครับก็คือความเร็วสูงสุดนะครับ ก็ดูได้นะครับว่าอันไหนเร็วสุดก็จะเป็นอัน มอไซค์นะมอไซค์เร็วสุด แล้วก็มี jump power ครับก็พอใส่เนี่ยมันก็จะโดดสูงขึ้นด้วยครับ นี่แบบนี้เลย เดี๋ยวลองซื้อเมฆสีทองดูด้วยกันเดี๋ยวให้ดูความเร็วว่ามันต่างกันแค่ไหนครับ ก็อันนี้เป็นความเร็ว speed 50 นะครับ ดูด้วยตานี่ ก็เหมือนกันนะ แล้วก็เวลาถอดเนี่ยก็ต้องไปถอดตรงนั้นด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับ cosmetic ของ unit ก็มีการปรับมาด้วย อย่างไคโดก่อนหน้าเนี่ยมันจะแค่ถือกระบองเฉยๆใช่ไหม อันนี้ก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์ละ ก็เป็นสายฟ้าอย่างนี้เลย แล้วก็พิคโคโลนะครับ ถ้าคุณมี shiny เนี่ยก็จะมีชุดให้ใส่ด้วยเหมือนกัน ก็จะเป็นเอฟเฟกต์อย่างนี้เลยครับ ถือว่าค่อนข้างเท่มากเลย มาครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในด่าน Raid กันดีกว่าครับ ก็ลองเข้าไปเลยปึ๊บ โอเคครับ ตอนนี้อยู่ในด่านเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ด่านนี้ค่อนข้าง สว่างอยู่นะครับ เกมนี้ map ค่อนข้างสว่างเลย ก็จะมีจุดมุมเล่นประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นที่วางตัวแอร์อะไรอย่างนี้ครับ เงินที่ได้ก็ได้เท่าเดิมปกติครับ เป็นธีมใน Black Clover นะครับ ที่เป็น dungeon ตอนไปได้ดาบอีกเล่มหนึ่งนะครับ เลือดมอนออกมาก็ 300 นะครับ อันนี้ถ้าเล่นหลายคนเนี่ยน่าจะเลือด stack เพิ่มขึ้นด้วย แต่เริ่มสตาร์ท300 ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็มีการ buff damage ของตัวละครเข้ามาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอันนี้ผมวางไปเนี่ยเวล 50 เท่าเดิมนะครับ ตัวหนวดขาว แต่ว่าผมเอามาเทียบกับคลิปที่แล้วเนี่ยครับ ตัว damage ของหนวดขาวเนี่ยสูงขึ้นมาเยอะมากเลยครับ นี่ นี่ครับเลือดบอสตอนนี้ก็อยู่ที่ 200,000 เลยขนาดเป็นด่านหนึ่งนะ ก็ผมใช้เป็นตัวมิฮอกนะครับในการเคลียร์เพราะว่าตัวมิฮอกเนี่ยครับมันตีบอสแรงขึ้นนะครับ นี่ตามนี้เลย 250%นะครับ นี่นะครับพอเป็นด่านต่อไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการออกตัวละครลับเนี่ยก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับจาก 0.1 นะครับอันนี้ขึ้นมาเป็น 0.25 เลย ก็เล่นไปให้ถึงด่าน 6 นะครับ จะได้มีโอกาสออกเยอะมากที่สุด recap กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอัปเดตล็อกนั่นเอง ก็อัปเดต 2 นะครับ เป็นอัปเดต Black Clover part 1นะครับ มี raid ใหม่ครับ มี 6 ตัวละครใหม่ครับ 4 ตัวละครมาจากตู้ 1 ตัวละครตัวละครจาก raid และอีก 1 ตัวละครมาจาก Battle Pass ครับ แล้วก็ด่าน raid อันใหม่ครับ มีค่าเงินใหม่ของ raid ก็คือตัวกิลมัวที่เป็นหน้ากระดาษนั่นเองเราเป็น raid shop นะครับ Battle Pass เพิ่มมา 25 เวลครับ มี quest ใหม่ครับ แล้วก็ตัวละครใหม่ครับ แล้วก็ Evolution ใหม่ของตัวละครด้วย เรามีการปรับ Blessing นะครับ มีตู้ใหม่ครับ มีระบบขี่ครับ แล้วก็ Limited Black Friday Sale ครับ Banner Force Unit ใหม่นะครับ ก็คือตู้ใหม่ตอนนี้เนี่ย ก็คือตู้ที่มันดันมาเนี่ยครับก็จะเป็นตัวละครใหม่เลยหลายตัวครับ ตู้ติดกันเนี่ยก็จะเป็นตู้ตัวละครใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ Old Bundle Add Back นะครับ ก็คือตัวแพ็คพวกแบบแพ็คซื้อของเก่าๆเนี่ยก็มีการ add กลับมานะครับสำหรับตัว Black Friday นั่นเอง แล้วก็ Refresh Stock นะครับสำหรับ Bundle ทุกอัน แล้วก็มีอีกมากมายนะครับ ที่ปรับนะครับก็มี Q Requirement นะครับ ก็คือมีการตั้งนะครับให้ตัวละครเนี่ยต้องเก็บคิวทั้งหมดเท่าไหร่ครับในการ evo เข้ามาแล้ว มี Cutscene evo ใหม่ครับ แล้วก็ปรับ Change Level Scaling ครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่ทำให้ damage ตัวละครเพิ่มขึ้นนะครับ มีปรับ bug fix นิดหน่อยครับ แล้วนี้โค้ดที่ผมให้ไปก่อนหน้านี้ Hotfix นะครับ อันนี้ก็รีบปรับนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าซื้อนะครับตัวถือคริสตัลใน raid shop เนี่ยก็จะมีแค่ 15 อัน ตอนนี้เป็น 50 อันนะครับ แล้วก็มีการปรับอย่างอื่นนะครับ นี่แล้วก็ซัตคีนะครับ สามารถเปลี่ยนกดเข้ากดออกครับได้ด้วยตัว C ด้วย อันนี้ก็ในคลิปเหมือนเราผมจะไม่ได้แจ้งไปนะ Balance change ครับก็จะเป็น patch ล่าสุดเลยก็จะเป็น luck นะครับ เพิ่ม damage ครับ increase ครับ SPA decrease ครับลดตัว cooldown ลงคิงแล้วมารู้อัปเดต 9 ครับ damage rebalance ครับก็ increase ครับ ดูข้างหลังก็ได้ครับนี่อย่างเช่นอ่ะบังไคโดนะครับ increase ครับก็ดูว่าอะไรเพิ่มครับ damage เพิ่มดอย21 damage เพิ่มนะครับดอย21 damage rebalance increase นะครับ ก็เพิ่มแบบทั้ง Evo และไม่ Evo เลยครับตัว Android 21 Delta Butter ครับก็ Increase นะครับ เพิ่ม damage ให้ตัวอื่นด้วย ก็รวมๆตอนนี้ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นอัปเดตนี้นั่นเองสำหรับตัวสลีนะครับโอคารุนเนี่ยก็ยังไม่โผล่มานะครับ ซึ่งคาดเดาว่าน่าจะมาในอัปเดต2 part 2นั่นเองครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาใช้ชื่ออัปเดตว่าเป็น part 1นั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เราเจอกันคลิปหน้า